จะมาพูดกันว่า save บางกลอยเนี่ยที่เราเห็นมาในแฮชแท็กใน Twitter อย่างยาวนานมากแบบแทบจะตลอดปีที่แล้วจนมาถึงปีเนี้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นการที่เป็นมรดกโลกเนี่ยทำไมบางคนรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหรอ
ปัญหาหลักผืนป่าแก่งกระจานแห่งนี้ที่มีกะเหรี่ยงอยู่เนี่ยมันมีปัญหามาตลอดเลยนะคะที่คนที่นั่นพยายามเรียกร้องที่ดินทำกินเรียกร้องสิทธิในการทำไร่หมุนเวียนแต่ว่าพอมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้มันต้องกลายเป็นป่าที่ไม่มีคนแต่ประเด็นคือคนที่ว่าเนี่ยคือคนจนกับคนชายขอบนะที่ไม่มีสิทธิ์แต่ว่าแม่งจะกลายเป็นที่ที่คนชนชั้นกลางแม่งเข้าไปใช้อะกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจใดๆก็ตาม
อืม อืม
Human Being Podcast Podcast ที่จะเปิดมุมมอง กระเทาะความคิด และตั้งคำถามกับประเด็นทางสังคม ไปพร้อมๆกับพวกเรานักเคยเรียนมานุษยวิทยา
สวัสดีค่ะมาพบกับ Human Being Podcast นะคะตอนนี้ก็อยู่กับฟางค่ะ
น้ำค่ะ
เจนค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็จะมากับประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นที่พูดถึงมากๆเนาะก็คือเป็นเรื่องของบางกลอย save บางกลอย save แก่งกระจานใช่ไหมแล้วก็ที่ตอนนี้เขาก็ได้รับการอนุมัติแล้วแหละให้กลายเป็นมรดกโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะมาพูดกันว่าโอเคไอ้เรื่องราวเนี่ย save บางกลอยเนี่ยที่เราเห็นมาในแบบแฮชแท็กใน Twitter อย่างยาวนานมากแบบแทบจะตลอดปีที่แล้วจนมาถึงปีเนี้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมการที่เป็นมรดกโลกเนี่ยมันถึงกลายเป็นสิ่งที่คนแบบตั้งคำถามหรือทำไมบางคนรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหรอก็มันดีนี่มันเป็นมรดกโลกแล้วมันไม่ดีตรงไหนเราก็จะมาพูดกันตั้งแต่แรกเลยเนาะ
อย่างแรกที่ไม่พูดเลยไม่ได้ก็คือหน่วยงานที่เป็นคนยื่นมรดกโลกอ่ะคือกรมอุทยานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติทีนี้เนี่ยทั้งที่มันยังมีปัญหาที่เกิดขึ้นที่บางกลอยเนี่ยที่บ้านบางกลอยอยู่ เกิดอะไรขึ้นทำไมกระทรวงทรัพย์เนี่ยถึงยื่นการขอเป็นมรดกโลกถึง3ครั้งแล้วไม่ผ่านสักครั้งจนมาผ่านรอบเนี้ยทำไมกระทรวงทรัพย์ถึงต้องการอยากจะให้ผืนป่าแห่งนี้
เป็นมรดกโลก
อืม
ประเทศไทยจะได้อะไรบ้าง
จริงๆแล้วเวลาป่าที่ไหนเนี่ยได้เข้าเป็นมรดกโลกใช่ไหมมันก็ทำได้หลายอย่างอย่างหนึ่งที่สำคัญที่มันเห็นได้ชัดคือเราสามารถเข้าถึงกองทุนมรดกโลกได้เราจะได้งบประมาณจำนวนมากในการเข้ามาจัดการกับพื้นที่ป่าแห่งนี้แต่ประเด็นคือเรารู้สึกว่ามรดกโลกของแก่งกระจานเนี่ยมันไม่โปร่งใสมากๆมันมีปัญหาหลายอย่างที่ยังไม่ถูกจัดการใช่ไหมคะเพราะว่าป่ามรดกโลกที่ขึ้นทะเบียนของไทยเนี้ยมันขึ้นทะเบียนในฐานะของทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่มรดกโลกทางวัฒนธรรมไม่ใช่มรดกโลกเรื่องการจัดการการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่าอะไรเงี้ยแต่มันถูกจัดอยู่ในแคตตากรีของ
ความอุดมสมบูรณ์
ธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติซึ่งพอมันเข้าไปในช่องของป่าธรรมชาติปุ๊บเนี่ยสิ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือแล้วกะเหรี่ยงบางกลอยจะอยู่ยังไง
ความสีเขียว
เขาจะยังสามารถอยู่ในป่าได้ไหม หลายคนกังวลนะคะว่าจะอยู่ไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ารัฐจะจัดการยังไงกับกะเหรี่ยงบางกลอยกลุ่มนี้ ไม่รู้ว่าจะเอาไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าพอกลายเป็นมรดกโลกแล้วปุ๊บเนี่ย มันไม่สามารถมีการทำวิจัยหรือมีโครงการพัฒนาของ NGO ของอาจารย์มหาลัยของนักศึกษาใดๆ หรือหน่วยงานใดๆอ่ะเข้าไปจัดการมันได้แล้ว
เพราะว่าโครงการทุกโครงการอ่ะมันจะต้องผ่านกระทรวงเท่านั้นถึงจะได้กองทุนมรดกโลกเพราะกระทรวงเป็นผู้รับผิดชอบอุทยานเป็นผู้รับผิดชอบผืนป่าแก่งกระจานนี้โดยตรงฉะนั้น
อืม
NGO นักศึกษาหรือใครที่อยากจะเข้าไปทำการวิจัยลงภาคสนามหรือไปทำค่ายอะไรเงี้ยไม่สามารถเข้าถึงได้เลยเด็ดขาดมันจะกลายเป็นพื้นที่ที่แทบจะปิดไม่ให้คนเข้าไปอยู่ตรงนั้นรวมถึงชาวบ้านด้วยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ตรงนั้นไอการขอมรดกโลกโดยใช้คำว่าเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์อ่ะมันสะท้อนให้เห็น mindset ของเหล่าวนศาสตร์เหล่ากระทรวงทรัพย์เหล่าพวกคนทำงานอุทยานทั้งหลายว่ามันคือป่าที่ไม่มีคนอ่ะ
อืม
ปัญหาหลักผืนป่าแก่งกระจานแห่งนี้ที่มีกะเหรี่ยงอยู่เนี่ยมันมีปัญหามาตลอดเลยนะคะตลอดตลอดอย่างที่เราเห็นตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นมรดกโลกเนี่ยมันก็มีเรื่อง save บางกลอยที่คนที่นั่นพยายามเรียกร้องที่ดินทำกินเรียกร้องสิทธิในการทำไร่หมุนเวียนแต่ว่าพอมันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เจ้าหน้าที่อ่ะไม่ให้ทำไม่สามารถทำอะไรได้เลยที่ดินก็ไม่มีปลูกข้าวก็ไม่ขึ้นใดๆก็ตามแต่ปัญหาหลักของเราอ่ะคือ mindset ของการจัดการป่าในประเทศไทยเนี่ยเหมือนกันแทบจะทุกที่คือรัฐรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางอ่ะคือในประเทศอื่นเนี่ยการจัดการป่าไม้อ่ะเขาไม่มีใครแล้วที่ยังจะใช้เรื่องป่าปลอดคนเขาจะใช้คำว่า indigenous people ใช่ไหมชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยที่อยู่กับป่ามานานเนี่ยเขาก็ให้สิทธิ์เขายอมรับความสามารถเขายอมรับแนวทางในการจัดป่าของ indigenous people แต่ว่าในไทยอ่ะแม่งแทบจะเป็นประเทศเดียวไม่กี่ประเทศแล้วอ่ะที่ยังแยกป่าปลอดคนอ่ะ มันต้องกลายเป็นป่าที่ไม่มีคนแต่ประเด็นคือคนที่ว่าเนี่ยคือคนจนกับคนชายขอบนะที่ไม่มีสิทธิ์แต่ว่าแม่งจะกลายเป็นที่ที่คนชนชั้นกลางแม่งเข้าไปใช้อ่ะกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจใดๆก็ตามคือป่าปลอดคนของรัฐแม่งก็มีความสองมาตรฐานด้วยซ้ำแล้วก็กีดกันชาวบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่มาตลอด
อืม อืม
คือสรุปจากที่น้ำพูดเร็วๆก็คือถ้าแก่งกระจานที่ตอนนี้กลายเป็นมรดกโลกอ่ะมันก็จะเป็นป่าที่เป็นที่ท่องเที่ยวให้คนชั้นกลางขึ้นไปเข้าไปท่องเที่ยวแหละเข้าไปแบบว่าอ่ะนี่คือป่าที่ฉันอนุรักษ์นี่คือพื้นที่สีเขียวให้ฉันพักผ่อนแต่ในขณะเดียวกันชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มกะเหรี่ยงบางกลอยที่เขาอยู่มาก่อนหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่นั้นที่แบบก่อนหน้านี้อาจจะมีอาชีพที่พึ่งพาป่าอยู่เขาก็จะถูกกีดกันไม่ให้เข้าไปเลยเนาะ
อืม
หลายๆคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ไอ้เรื่องนี้มันอะไรยังไงนะ อาจจะยังไม่ทันว่า แล้วที่มาที่ไป คอนฟ lict ระหว่างแบบ กลุ่มชาวบ้านกะเหรี่ยงบางกลอยกับรัฐอ่ะมันเกิดขึ้นตอนไหนมันเกิดขึ้นยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงเราก็จะสรุปให้แบบเร็วๆก่อนเนาะก็คือในผืนป่าแก่งกระจานค่ะเขาจะมีกลุ่มชาวกะเหรี่ยงที่เขาอาศัยอยู่มานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่ชุมชนเล็กๆนึงที่ชื่อว่าใจแผ่นดินเนาะคือถ้าตามหลักฐานอ่ะเขาจะอยู่กันมาตั้งแต่ปี2455แล้วอ่ะมีคนพูดว่าและเชื่อว่าจริงๆเขาอยู่มาก่อนปี2455ด้วยซ้ำแต่ปี2455เป็นปีที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนว่าเขาอาศัยอยู่ตรงนี้และต่อมาในปี2484ก็ได้มีพรบป่าไม้ฉบับแรกเกิดขึ้นเนาะแล้วก็2504ก็มีพรบอุทยานแห่งชาติเกิดขึ้น ก็เป็นการประกาศตั้งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานขึ้น เมื่อมีการแต่งตั้งอุทยาน แปลว่าอะไรแปลว่าชาวบ้านไม่สามารถอาศัยอยู่ในอุทยานได้อย่างที่น้ำและเจนพูดไปตอนแรกว่าอุทยานเนี่ยเขามี mindset ว่าผืนป่าจะต้องปลอดคนถูกไหม เขาก็ได้มีการอพยพชาวบ้านลงมา
อืม
ที่บางกลอยล่างโดยในเวลานั้นรัฐได้มีการเจรจาว่าให้ย้ายลงมาเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องผืนดินทำกินให้อะไรเงี้ยเพราะว่าชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ตอนนั้นเขาดำรงชีวิตด้วยการทำเกษตรเนาะและเมื่อมีการเจรจาและชาวบ้านยอมลงมาแต่รัฐไม่ได้จัดสรรที่ดินให้ตามที่ตกลงกันไว้ก็คือบางชุมชนบางครอบครัวก็ได้3ไร่บ้าง5ไร่บ้าง6ไร่บ้างแต่บางครอบครัวก็ไม่ได้เลยเมื่อเขามาทำการเกษตรในพื้นที่ที่รัฐจัดให้แล้วอ่ะมันปรากฏว่าเป็นผืนดินที่ปลูกอะไรก็ไม่ได้ปลูกข้าวก็ตายปลูกกล้วยก็ไม่ขึ้นเพราะว่าสภาพดินมันไม่มีอินทรีย์วัตถุ
บางคนก็ไม่ได้เลย
และเมื่อเขาไม่สามารถทำการเกษตรได้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนอ่ะเขาก็ต้องกลับไปอยู่ที่เดิมปะนึกออกไหมที่เขาจะสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้อะไรเงี้ยแต่ยังไงรัฐก็จะไม่ยอมให้เขาอาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นเพราะรัฐเชื่อว่าถ้าเราปล่อยให้มีคนอาศัยอยู่ในตรงนั้นได้อนาคตก็จะมีชนกลุ่มน้อยจากพม่าบ้างมาบุกรุกมาตั้งถิ่นฐานจะมีการซ่องสุมกำลังซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าผิดกฎหมายนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม อืม
ที่รัฐย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าพวกเขาเนี่ยชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเขาจะทำไร่เลื่อนลอย
คือคำว่าไล่เลื่อนลอยเนี่ยเราน่าจะได้ยินมานานมากๆแล้ว กับการที่จะบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงเนี่ย จะมีวิธีการทำการเกษตรที่แบบที่เรียกว่าไล่เลื่อนลอย
อืม
ภูเขาหัวโล้น ต่างๆก็จะถูกผูกติดอยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์ว่าพวกเนี้ยเป็นพวกที่ slash and burn เผาป่า เพื่อที่จะทำการเกษตรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆหัวโล้นไปเรื่อยๆซึ่ง
อืม
mindset เนี้ยมันก็มีอยู่กับคนที่ทำงานในอุทยานจริงๆเคยได้ยินมาจริงๆว่าเขาคิดว่ากลุ่มชาติพันธุ์อะเผาไปเรื่อยๆป่าหัวโล้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดคือแค่การที่คุณทำงานกับป่าแล้วต้องมาเจอกับกลุ่มคนที่เคยอยู่ในป่าแต่มันกลับไม่เคยมีการทำความเข้าใจ
อืม อืม อืม
วิถีชีวิตภูมิปัญญาหรือว่าวิธีการทำการเกษตรอะ กับกลุ่มคนเหล่านี้เลยมันไม่เคยเข้าใจตรงกันเลย
อืม อืม
การทำไร่หมุนเวียนเนี่ยมันคือการที่มีพื้นที่ในการทำการเกษตรส่วนรวมคือเขาบอกว่าบ้านหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือจากที่บางคนอาจจะได้ยินคลิปหรือข่าวที่นำเสนอว่า เจ้าหน้าที่อุทยานเนี่ยไปคุยกับชาวบ้านที่ขึ้นไปบนใจแผ่นดินแล้วจริงๆไม่ใช่ถึงกับใจแผ่นดินหรอกแค่บางกลอยบนเพื่อที่จะพยายามทำการเกษตรบนนั้นอีกครั้ง ในช่วงปีนี้สิคือเขาบอกว่า ชาวบ้านเนี่ยต้องการครอบครัวละ7ไร่ในชุมชนสมมุติมี300ครอบครัวมีเท่านี้เท่านั้นแล้วก็มาคูณกับ7ไร่ แล้วก็จะได้มาว่าเนี่ยคือตัวเลขทั้งหมดที่ชาวบ้านบางกลอยอยากได้ในการทำการเกษตรคือ
อืม
5,000 กว่าไร่ ประเด็นก็
5,400ไร่อืม
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันคือเกษตรเชิงเดี่ยวไง มันไม่ใช่วิธีคิดแบบชาวบ้านอ่ะซึ่งตอนที่คุณไปคุยอ่ะชาวบ้านที่ให้ข้อมูลเองอ่ะเขาให้ข้อมูลตามความเป็นจริงคือครอบครัวละ7ไร่
อืม
แต่มันคือทั้งหมดเนี้ยทำด้วยกันอย่างเช่นสมมติบ้านนี้มีเครือญาติทั้งหมด30คน30คนในที่นี้หมายถึงว่ามีลูกเขยมีลูกสะใภ้แตกไปลูกป้า ผัวน้าแบบนึกออกปะหลายคนหลายคนอย่างเงี้ยในหนึ่งตระกูลอะ แต่เขาทำไร่เนี่ย7ไร่ด้วยกัน
อืม
มันคือการทำไร่แบบส่วนรวมไร่ข้าวแบบส่วนรวมอ่ะเสร็จแล้วเราช่วยกันทำแล้วเราก็มาแบ่งสรรปันส่วนบ้านนี้มีเยอะเอาไปเยอะบ้านนี้มีน้อยเอาไปน้อย
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งพื้นที่ไร่ซากตรงนี้เอาไว้ให้มันฟื้นฟูแล้วเราก็ย้ายกลับไปทำอีกที่นึงซึ่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือครอบครัวนึงพื้นที่ตรงนี้อีกครอบครัวนึงก็สามารถมาใช้พื้นที่ที่มันเคยเป็นไร่ซากเดิมได้มันเวียนน่ะนึกออกไหมมันถึงเรียกว่าไร่หมุนเวียนไม่ใช่ไร่เลื่อนรอยคือมันใช้พื้นที่เดิมพื้นที่ซ้ำเดิมคือครอบครัวอื่นอาจจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้วมันฟื้นฟูกลับมาดีแล้วครอบครัวนี้อีกครอบครัวนึงมาขอใช้นะอีก30คนมาขอใช้มาขอร่วมกันทำนาพื้นที่ตรงนี้เราไปใช้พื้นที่สมมติเราไปใช้พื้นที่ไร่ที่7อีกครอบครัวนึงมาขอใช้พื้นที่ไร่ที่2ก็ได้นึกออกไหม
อืม ได้หมุนเวียน อืม อืม
มันคือชุมชนนึงอ่ะมันใช้หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆไม่ได้หมายความว่าเราจะแถมเพิ่มและอีกอย่างนึงพื้นที่เดิมที่เขาขึ้นไปใช้มันคือไร่ซาก ไร่ซากในที่นี้เขาก็มีภูมิปัญญาในการรู้ว่าตรงไหนคือไร่ซากของเขา
อืม
มันดูได้จากต้นไม้ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ไม้ยืนต้นที่โตมาเป็นร้อยปี มันเป็นแค่ต้นไผ่ที่แบบเพิ่งนึกออกไหมมันเพิ่งเกิดมา มันรู้ได้ว่าตรงนี้มันคือเคยเป็นพื้นที่ทำการเกษตรเดิมฉะนั้น100 ปีที่แล้วถางมาเท่าไหร่ที่ขึ้นกลับไปเนี่ยก็ใช้พื้นที่เดิมจาก100 ปีนั่นแหละไม่ได้ถางเพิ่มอะไรเลย
อืม
คือตรงเนี้ย ทั้งที่มันมีงานวิจัยออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะเกี่ยวกับไร่หมุนเวียนอะ
อืม
แต่วนศาสตร์หรือกรมอุทยานกระทรวงทรัพยากรเนี่ยไม่เคยทำความเข้าใจแล้วก็ไม่เคยยอมรับการทำไร่หมุนเวียนเลย อันนี้มันคือการที่เขาไม่ยอมรับไม่อยากทำความเข้าใจแล้วก็ไม่ยอมรับวิธีการทำไร่หมุนเวียน
แล้วเขาก็ เอาวิธีคิดเนี่ยของเขาว่าเป็นเนี่ยมันคือการทำไร่เลื่อนลอยอะไปพูดต่อโดยรัฐอะ
เป็นวาทกรรม
ดังนั้น ใช่เป็นวาทกรรมโดยรัฐอะดังนั้นคนที่ก็ไม่ได้มีความเข้าใจหรือใกล้ชิดกับการทำไร่หมุนเวียนอะก็จะเชื่อว่าเนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์อะจะเป็นคนที่ตัดไม้ทำลายป่า
อืม อืม
กลุ่มชาติพันธุ์คือคนเผาทุกครั้งที่เราได้ยินว่าเชียงใหม่
ไฟไหม้
มีปัญหา PM 2.5 จากไฟไหม้ไฟป่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไฟป่า อืม
สิ่งที่จะได้ยินจากคนเมืองทุกครั้งเลยนะก็คือก็เนี่ย
อืม
ชาวเขานั่นแหละเผา
อืม
นึกออกไหมมันคือการส่งต่อความไม่เข้าใจที่แท้อะ
อืม อืม
ไปให้คนอื่นเรื่อยๆอะโดยรัฐอะ
อืมอืม
แล้วก็เป็นการแบบตีตาให้กับคนชายขอบอะมาตลอดอะโอเคเล่าต่อในช่วงของบางกลอยอะพอชาวบ้านกลับไปทำไร่หมุนเวียนเนาะ
อืม
ซึ่งอุทยานเขายังไงเขาก็จะไม่ยอมให้มีชุมชนอยู่ในแก่งกระจานอีกแล้วเขาก็ร่วมมือกับทหาร
อืม อืม
ปฏิบัติการที่เรียกว่ายุทธการตะนาวศรีเป็นการใช้กำลังฟังขอพูดเลยว่าเขาใช้กำลังไม่ใช่แค่ผลักดันนึกออกไหมเขาใช้กำลังทั้งเผาไร่ทั้งหมู่บ้านเผาไร่ยุ้งข้าว
เผาบ้าน
ใช่ จับชาวบ้านบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาอะไม่สามารถที่จะทำกินหรืออาศัยอยู่ตรงนี้ต่อไปได้ชาวบ้านไม่ได้ยอมถอยร่นลงมานะฟางขอใช้คำว่าชาวบ้านเขาหนีตายลงมาที่บางกลอยล่าง
คือน้ำกับเจนเองเนี่ยเคยไปลงพื้นที่ที่บางกลอยจริงๆเนาะแล้วเราก็ไปฟังบ้านที่เขาหนีตายอ่ะ
อืม
คือวินาทีนั้นแม่งแย่แบบแย่ที่สุดอ่ะเขาเล่าว่าการที่เขาจะเดินจากข้างบนลงมามันใช้เวลาประมาณ3วัน เขาไม่มีอะไรติดตัวมาเลยมีแค่เสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่ ของก็คือถูกเผาอย่าว่าแต่ของเลยข้าวก็ไม่มีกินอ่ะคือระหว่างทางมันเป็นป่ามันไม่มีอะไรคือลงมาคือหนีไฟจากตรงนั้นมาได้แต่ก็กำลังจะตายเพราะหมดแรงและไม่มีกินและของทุกอย่างในชีวิตมันหายวับไปเลยมันแย่มากและจริงๆคือถ้าคนที่ทำงานกับกลุ่มชาติพันธุ์มามากพอเราจะรู้ว่ากะเหรี่ยงเป็นคนที่รักป่าที่สุดแล้ว
อืม อืม
คือถ้าบอกว่ากะเหรี่ยงไม่รักป่าคือไม่มีใครรักป่าแล้วอะคือกะเหรี่ยง บูชาเทิดทูนป่าเพราะป่าเป็นที่ที่ทำให้เขามีกินป่าเป็นที่ที่ทำให้เขามีอยู่ เขาจะรักษาทนุถนอมมันอย่างดีเพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องส่งต่อมันให้ลูกให้หลานเขา
อืมอืม
ทุกอย่างอะก็ผูกไว้กับป่าทั้งนั้นเลยนะ
ใช่พิธีกรรมใดๆก็ตามคือป่าคือผีในป่าทุกอย่างมันคือถ้าบอกว่ากะเหรี่ยงไม่รักป่ามันไม่ได้แล้วอะมันไม่ใช่เลยสักนิดเดียวเพราะกะเหรี่ยงคือคนที่รักป่าที่สุดเท่าที่เราเคยรู้จักกลุ่มใดสักกลุ่มหนึ่งมาแหละ
ใช่ อืม อืม คือ อืมคือการที่แบบคุณมีชีวิตเติบโตและอาศัยอยู่ในผืนป่าและการทำไร่หมุนเวียนของเขาที่มันใช้พื้นที่เดิมซ้ำๆอย่างเงี้ย เขาไม่มีการถางพื้นที่ใหม่นึกออกปะคือแค่นี้มันก็บอกได้แล้วอะว่า เขาจะไม่มีทางตัดต้นไม้ใหญ่ด้วยซ้ำอะมันก็บอกได้แล้วว่าเขาดูแลมันอะไม่ใช่ว่าเขาใช้แล้วทิ้งอะ
แล้วคือพอเป็นอย่างนี้คือเรารู้สึกว่าอ่ะป่าแก่งกระจานผืนเนี้ยคือคุณยังจัดการปัญหาตรงหน้าที่มันคาราคาซังไม่ได้เลยนะทั้งเรื่องปัญหาสิทธิมนุษยชนปัญหากลุ่มชนพื้นเมืองปัญหาที่ดินหรือใดๆก็ตามคุณไม่สามารถเคลียร์ตัวเองได้ด้วยซ้ำแต่
อืม อืม
ณวันนี้มันกลายเป็นมรดกโลกไปแล้วอะ ดังนั้นมันเละเทะกว่าเดิมแน่นอนคือคุณจะทำยังไงต่อแล้วมันเป็นแบบมรดกเลือดอะมันเป็นมรดกเลือดจริงๆเพราะว่าคุณจะทำยังไงกับชาติพันธุ์ที่อยู่มานานขนาดนี้อ่ะคือคุณจะไล่เขาออกหรือว่ายังไงเพราะเราไม่มีความมั่นใจเลยสักนิดหนึ่งว่ารัฐจะสามารถจัดการให้มันได้อย่างถูกต้องคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนหลายที่ก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาว่า
อืม
รัฐไทยคุณจะต้องจัดการประเด็นเรื่องชาติพันธุ์ให้โอเคก่อนคุณถึงจะทำมรดกโลกได้แต่ตอนนี้มันผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่า มันเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูมากๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราให้คุณค่ากับกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มชายขอบใดแค่เราทีให้เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งอ่ะทุกคนคือมนุษย์อ่ะเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่สมควรจะได้คุณภาพชีวิตที่มันดีอ่ะเขาเป็นประชากรคนหนึ่งในประเทศนี้อ่ะแต่สิ่งที่เขาโดนรัฐกระทำ
อืม
มันย่ำแย่มากๆ
คือการต่อสู้เรื่องที่ดินทำกินในเรื่องหรือแม้กระทั่งภูมิปัญญาเรื่องการทำไร่หมุนเวียนเนี่ย การอยู่ในพื้นที่อุทยานพื้นที่ของกรมป่าไม้ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่บางกลอยอ่ะมันยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อีกเยอะมากๆที่ต้องต่อสู้กับเรื่องการยอมรับของการทำไร่หมุนเวียนการยอมรับการอาศัยอยู่ในพื้นที่อุทยานอ่ะ มีอีกหลายชุมชนมากซึ่งทุกครั้งเวลาที่พูดเรื่องบางกลอยอ่ะก็ยังใจสั่นมากๆเพราะว่าการที่ได้เข้าไปอยู่ในวงล้อมของเหล่าเจ้าหน้าที่อุทยานอ่ะคือมันตอกย้ำเลยว่าเขาพยายามที่สื่อสารมาประมาณว่าคือถ้าเขายอมบางกลอยอ่ะ แล้วอีก300ชุมชนที่เคยอยู่ที่นั่นล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นอันเนี้ยมันคือการต่อสู้จริงๆนะ
อืม อืม
มันคือชีวิตของคนน่ะ
อืม
ที่แค่อยากปลูกข้าวแค่นั้นเลยอ่ะ แต่ รัฐแม่งไม่ยอมให้กูปลูกข้าวอ่ะ
ก็คือ รัฐไทยอะไม่สามารถทำให้เราเชื่อได้เลยว่าเราจะสามารถอนุรักษ์ธรรมชาติไปพร้อมๆกับเคารพสิทธิมนุษยชนได้อะ
อืม
มันงงมากอะทั้งๆที่หลายๆประเทศเขาก็มีแนวทางในการทำมันได้อะ
อืม
อืม
ใช่คือบางคนน่ะก็บอกว่าการที่ได้เป็นมรดกโลกแล้วอะนะมันอาจจะมีการถูกจับจ้องจากยูเนสโกว่ารัฐไทยเนี่ยจะดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนการละเมิดสิทธิเรื่องที่ดินทำกินเนี่ยจะจัดการให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม บางคนเขาก็บอกนะว่ายูเนสโกอาจจะจับตามองมากขึ้น แต่ถ้าพูดในความเป็นตัวเราเองอะเรามองว่าเราไม่เคยไว้ใจ ไม่เคยไว้ใจรัฐไทยกับการจัดการกลุ่มชาติพันธุ์เลยด้วยซ้ำแม้ต่อให้มีพรบชาติพันธุ์อะแต่มันก็ไม่ถูกนำมาใช้จริง
อืม
รัฐก็ยังคงปฏิบัติกับกลุ่มชาติพันธุ์แบบอคติแบบรัฐส่วนกลางอยู่วันยังค่ำอะ
แล้วการรัฐประหารนี้ก็ยิ่งเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้ทุกอย่างพังเพราะ
อืม
เขามีอำนาจรวมจุดศูนย์กลางแบบไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงไปสั่นคลอนใดๆได้
อืม
ดังนั้นถ้าการเมืองยังเป็นแบบนี้มันไม่สามารถฟังเสียงของผู้คนยังเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วรัฐบาลชุดนี้ยังเป็นใหญ่ขนาดนี้เรารู้สึกว่าปัญหามันจะแก้ยากมากๆค่ะการเมืองอยู่ในทุกพื้นที่จริงๆ
อืม
ถ้ามีเรื่องไหนสงสัย หรือมีเรื่องราวอะไรที่อยากแลกเปลี่ยน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่าง หรือ #HumanBeingPodcast แล้วเราจะนำมาพูดคุยกันใน EP ต่อๆไป แล้วพบกับพวกเรา Human Being Podcast ทุกวันพุธ 1 ทุ่มตรง สามารถติดตามฟังพวกเราได้ที่ YouTube Facebook Spotify SoundCloud Podbean และ Castbox แล้วพบกัน สวัสดี